กราบสวัสดีและสบายดี บ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนากะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้เนาะ บ่าวสัญญายังบ่ได้ไปบ้านอ้ายแก้วและน้องเบยพี่น้องเนาะ หรือว่าบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปผู้ครอบครัวอนาถาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้ทุกข์ยากปากหมองเนาะ ก็คือทางบ่าวสัญญาเร่งพี่น้อง เร่งอยากให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิสำเร็จเลยพี่น้องเนาะ นี่ 3 มื้อบ่าวสัญญาดำก็เหลือแต่ไฮ่ตะกร้าสามไฮ่พี่น้องเอ้ย ก็คือแถวนี้หั้นสำเร็จเสร็จสิ้นหมดแล้วพี่น้องนี่เนาะ นี่สำเร็จหมดแล้ว คาดว่ามื้ออื่นนี่สิได้แต่สองไฮ่นี่พี่น้อง เพราะว่าตะกร้าตานั่นเนาะ พี่น้องขอก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องขอหรือว่าน้าบ่าวขอเนาะ ก็สิจ่งไว้ให้ลาว มื้ออื่นนี่บ่าวสัญญาสิดำไฮ่นี่กับไฮ่นั่นเนาะ แต่ว่าไฮ่นี่หั้นเฮากะให้ไทเบิ่งสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าขอ เขาเจ้าบ่มีกล้า เขาเจ้าว่าอยากซื้อ เอ้า แต่บ่าวสัญญาบ่เอาพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นฟรีเลยเนาะ เพราะว่าทางเฮากะมันเหลือ เพิ่นมาหลกแล้วมื้อเว็นนี่พี่น้อง เพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะ เฮาก็ต้องให้เพิ่นพี่น้อง เวลาเพิ่นบ่มีเนาะ เวลาเฮาบ่มีแล่นใส่เพิ่นมันก็จะง่าย ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นบ่าวสัญญาสิดำไฮ่นี่กับไฮ่นี่ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะ มื้อฮือเฮาก็สิได้ขึ้นบ้านน้องเบยพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ้านอ้ายแก้วเนาะ โตนี้นี่อาจจะว่าพุ้นแหละ ยังอีก 3-4 มื้อพี่น้องจั่งสิได้ดำเนาะ เพราะว่าเผื่อเขาเจ้าสิหลกกล้าออกหมด เว้าง่ายๆเนาะ มันก็จะยากในนี่แหละพี่น้องเนาะ ทีแรกบ่าวสัญญาว่าสิให้เขาเจ้าหลกกล้านี่ พอตาและเฮาสิไถทับถิ่มเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าบังเอิญพัดน้าบ่าวมา เพิ่นว่าบ่มีกล้าจักดี เพิ่นว่าให้แหน่เด้อหลาน ก็เลยว่าเฮาก็จ่งไว้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้มันก็ได้หลายไฮ่อยู่เนาะ ได้แหละ คันว่าไฮ่น้อยก็ห้าหกไฮ่ คันบ่กว่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันถี่อยู่เนาะ ก็คือทางเฮาก็บ่ได้ขึ้นบ้านอ้ายแก้วพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้ขึ้นเนาะ ก็คือตอนที่อ้ายแก้วตั้งเฮือนหรือว่าปลุกเฮือนเนาะ บ่าวสัญญาก็คาตกกล้าพี่น้องเนาะ คาตกกล้าจน FC ว่า บ่าวสัญญาเป็นหยัง เกิดอิหยังขึ้นเนาะ จั่งบ่ไปบ้านอ้ายแก้ว บ่ไปบ้านน้องเบยเนาะ ตอนที่เขาเจ้าตั้งเฮือนหรือว่าปลุกเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็คือทางเฮาก็ยากตกกล้าเนาะ บ้านอ้ายแก้วขึ้นเฮือนใหม่พี่น้อง เฮาพัดคาดำนาอีก จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย คันว่าบ่าวสัญญามีคนสอนเนาะ หรือว่ามีน้าบ่าวน้าสาวก็อาจจะไปได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาอยู่กับเมีย แล้วก็ลูกสองคนพี่น้องเท่านั้นเองเนาะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็พุ้นแหละ ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮาจะได้เฮ็ดกับลูกกับเมียเนาะ คือท่งไฮ่ท่งนานี่ บ่าวสัญญาเบิ่งคลิปพี่น้องเนาะ ก็คือคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ก็คือคลิปบ่าวพรเนาะ เห็นน้องเบย โอ้ น้ำตาอันบ่าวสัญญาแทบจะอยากไหลพี่น้องเอ้ย เป็นหยังจั่งว่าไปซั่นเนาะ ทางเฮาก็คิดฮอดน้องเบยเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าอันทางน้องเบยเพิ่นเห็นอ้ายแก้วประสบผลสำเร็จก็ว่าแม่นพี่น้องเนาะ ในหน้าที่การงาน หรือว่าในเฮือนในซานอ้ายแก้วเนาะ ก็คือทางอ้ายแก้วนี่มานำหลังน้องเบย แต่ว่าได้อยู่ก่อนน้องเบยเนาะ เฮือนซานเนาะพี่น้องเนาะ และก็เฮาเห็นคลิปบ่าวพรอันน้องเบยอยู่ในคันไดเนาะ ที่บ่าวพรอันเอาลง เฮาเห็นก็ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย แทบน้ำตาจะไหลเนาะ เพราะว่าเฮาก็คิดนำน้องเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เว้าง่ายๆ ยังบ่สำเร็จเนาะ เฮือนซานบ้านซองพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาเนาะ ก็ว่าแม่นเนาะ ก็คือผู้ใหญ่ใจดีบ่ได้ซอยมาทางอันทีมงานบ่าวสัญญาเนาะ คันว่าเพิ่นช่วยมาทางทีมงานบ่าวสัญญาก็เฮือนน้องก็อาจจะได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่มีงบเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ ก็เพิ่นก็รอๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีกบ่ดนก็เพิ่นก็น่าจะได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุญเพิ่นสิมาเฮ็ดให้แหล้วเนาะ เฮาก็ดีอกดีใจนำเพิ่น แต่ว่าเฮาไปเห็นเพิ่นนั่งเศร้าในคันไดพี่น้องก็ โอ้ย คิดสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือทางน้องเบย เพิ่นก็เป็นเด็กน้อยพี่น้อง บางคนก็ว่าเพิ่นเป็นคนขี้คร้านว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อันนี้บ่าวสัญญาบอกตรงๆ เลยสำหรับน้องเบยเนาะ ก็คืออันเพิ่นเว้าง่ายๆ ว่าเพิ่นขี้คร้านแต่บิดพี่น้องเนาะ คันเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นจะเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะ คือเด็กน้อยเว้าง่ายๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ขยันขยันพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นจะเฮ็ดเลย แฮ่งดีหาลูกหมอกลูกไม้หรือว่าหาหยังก็ตาม พอลุยเพิ่นก็ลุยเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะเฮ็ดแนวนั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นหั้น เฮาว่าบ่ได้ดอกพี่น้อง อายุ 14 ปีเนาะ เด็กน้อยเนาะ เว้าง่ายๆ ว่าคือทางเฮานี่ลูกหลานเฮาเนาะ อายุ 14 ปีนี่จะเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ว่าแม่นเด้พี่น้องเอ้ย พอได้แต่หลิ้นเนาะ อันนี้ว่าน้องเบยเพิ่นเฮ็ดส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย คือเฮาเบิ่งคักๆ แล้วน้องเบยเพิ่นกะเป็นคนบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย อายุ 14 ปี คนแบบว่าต่ำๆ โตกึ่นๆ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนพ้อเพิ่นแต่กี้ โอ้ จ่อยแฮงเลย เอ้า พี่น้อง เฮากะสิพาเบิ่งบรรยากาศก็ว่าแม่นเนาะ เว้าหลายกะมันยาวมันเยิดพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาของบ่าวสัญญาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าได้หลายอีหลีพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไฮ่พี่น้องเอ้ย ได้ 10 ไฮ่มื้อนี้เนาะ ทางนั้นจะเขียวแหละ เขียวไวขนาดได้พี่น้อง ข้าวบ่าวสัญญา เพราะว่ามันเป็นนาตีนบ้าน นาตีนบ้านก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย โตดำก่อนนี่2 มื้อ 3 มื้อมื้อนี้เขียวแหละ บ่าวสัญญาจะใส่ปุ๋ย3 สอบพี่น้องเนาะ หมดถงหน้านี่ วาง ปีนี้บ่าวสัญญาได้เขาประมาณอัน98 สอบพี่น้องยัง2 สอบจังสิฮอด100 3 มื้อพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ มื้ออื่นนี่จะเป็นมื้อที่4บ่าวสัญญานี่มื้ออื่นนี่จะดำตะกะมื้อฮื้อนี่ สิไปหาน้องเบยแล้วก็อ้ายแก้วพี่น้องไปอัน เบิ่งไอ้แก้วประสบผลสำเร็จก็ว่าแม่นเนาะเฮือนซ่านเพิ่นเห็นเขาเจ้าลงอู้ยงามเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็สิไปหาน้องเบยแล้วก็ไปครอบครัวอื่นหลายบอนไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคิดฮอดน้องเบยบ่เห็นเพิ่นดนเลย แล้วก็คิดฮอดน้องดิวโอนิวแน่พี่น้องลูกไอ้แก้วเนาะ ทางทีมงานเพิ่นก็บ่ทันได้ลงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านพี่น้องนี่เนาะ หมู่บ้านเนาะตะกี้น้ำขึ้นตะกี้ ข้าวหมดเลยพี่น้องแถวนี้น้ำขึ้น โอ้ยบ่าวสัญญาว่าสิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้บ่เป็นจังซี่เนาะ เพราะว่ามันขึ้นแต่พุ่นนี่ข้าวหมดเลยนี่เวลามันขึ้น อันช่วง2019ว่าง่ายๆพี่น้อง2019เนาะหา2020เนาะ น้ำท่วม เฮือนบ่าวสัญญาหาพอดีอันจุเลยน้ำหันพี่น้อง จุเลยเนาะแถวนี้นี่จะโอ้ยจักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย ท่วมพัดท่วมเขาสุกเนาะ ขออนุญาตนำพี่น้องก็คืออันเม่นเขาหันป๊าดที่โธ่ กว่าฮอดเม่นนี่ยังเนาะ เวลาเขามันเน่าพี่น้องเอ้ย พัดท่วมเขาหมาก อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเนาะเริ่มสิค่ำแล้วตะเว้น เป็นหยังจังว่าบ่าวสัญญาถ่ายค่ำพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่มีเวลาเอาง่ายๆบ่มีเวลาเนาะก็คือบ่าวสัญญานี่อัน จะเป็นคนไทยทั้งไทยทั้งขาดพี่น้อง จ้างเขาเจ้าดำเนาะก็คือวันละ150,000พี่น้องเอ้ย บางบอนก็วันละ200,000เนาะ ทาง FC ว่าบ่าวสัญญาว่าอยู่ประเทศไทยอันเขาเจ้าจะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละเด้อว่ามีแต่หวานกับหวานเนาะ แม่นพี่น้องเนาะอยู่ประเทศไทย บางที่ก็เพิ่นเอารถดำนาก็มีได้บ่าวสัญญาเห็น เพราะว่ามันทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ มันทันสมัยกว่าทางบ้านบ่าวสัญญา ป๊าดโธ่ขาดเลยพี่น้องเอ้ย ขาดแล้วเนาะ นี่แหละบรรยากาศยามค่ำๆอยู่ที่หมู่บ้านของบ่าวสัญญาพี่น้องเอ้ย ทาง FC ก็คิดฮอดว่าบ่าวสัญญาว่าดำไห้ดำหน้าไวๆเด้อพามาหาน้องเบย เฮาก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็คิดฮอดคือกันเนาะ และก็ยังบ่พอเท่านั้นพี่น้องไปเห็นอันที่บ่าวพรเอาลงหั้นเนาะ ก็คือน้องเบยอันนางเงา อยู่ในคันไดของไอ้แก้ว เพิ่นผูกคอต่อแขนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคิดอีต้นน้องเพิ่นได้ว่า แต่จังไดก็สู้ๆไปพี่น้อง นี่ดำสองมือสามมือเริ่มเคี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มเคี้ยวเลย เฮาใส่พุยนี่จนจักสิว่าจังไดเนาะ จนมันเคี้ยว <laughs> จนมันเคี้ยวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆมาสัญญาสิพาเลาะ ก็คือเฮาลงมานี่ ไล่รวมแล้วก็เป็น4มื้อ5มื้อ6มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย6มื้อมื้ออื่นเนาะก็เสียเวลาไปหลายเติบเนาะ เพราะว่าอันฤดูนี้ก็ฤดูเฮ็ดไร่ไถนา ว่าง่ายๆเนาะ ก็คือบ่าวสัญญาสุดเหล่งเลยพี่น้องสุดเหล่งเลยนี่เนาะ จึงได้ซำนี้ซั่นโอ้ยแฮงบ่ได้พี่น้องเอ้ย บางบอนก็ทันได้ดำแต่ว่าบางบอนก็ดำแล้วแล้วเนาะ อันนี้มันอยู่ที่อันผู้ตกกา ไว้ผู้ตกกาซ่าว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ย เมื่ออะไรนกป๊าดเถอะ โอ้พี่น้อง ตะเวนตกนกใต้เขาเจ้าว่าเนาะตะเวนตกนกเมื่อเฮือนเมื่อหั่งเนาะ นกแอ่นเจี้ยก็เริ่มออกเลย เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ บรรยากาศยามแลงๆก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย บาง FC ก็บอกว่าบ่าวสัญญาคือบ่จ้างแม่น้องเบยมาดำสวย พ่อเพิ่นได้อันรายได้หรือว่าพ่อได้ซื้อ มักพริกปึงนัวเกลือ เฮาเลยบ่ได้ชวนเพิ่นมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ไปดำนาช่วยพี่น้องหรือว่าหารับจ้างแถวหมู่บ้านหั่นแหละ พอได้เนาะแถวนั้นก็เขาเจ้าจ้างคือกันพี่น้อง คันว่าเฮาอยากเอามาบ้านเฮาเฮาก็ ขี่รถมอไซค์ไปว่าง่ายๆเฮาบ่ได้ขี่รถใหญ่เนาะก็เลยว่า ชวนเพิ่นมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันว่าอยากพาน้องเบยมาเนาะ ผัดย่านอันเขาเจ้าไปถ่ายคลิปน้องแล้วยันบ่พอน้องเนาะเพิ่นว่าอุ้ยบ่าวสัญญาพาน้องไปพุ่นไปพี่เพิ่นว่าเนาะ เฮาก็เลยบ่กล้าถือมาพี่น้อง บ่กล้าชวนน้องมาเนาะ ก็มีแต่ว่าคิดฮอดแล้วก็สิไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิไปหาเพิ่นอยู่บ้านเนาะ นั่นแหละข้อที่บ่าวสัญญาบ่ชวนน้องมาพี่น้อง ก็คือทางทีมงานเนาะ ทางนั้นก็บางทีเขาเจ้าอยากถ่ายเนาะ อยากถ่ายน้องเพิ่น ผัดว่า เอ้า น้องเบยไปไส ผัดว่า บ่าวสัญญาพาไปเฮ็ดไร่ไถนา มันผัดเป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะ เฮาก็อยากให้มันถืกอันหมู่คู่ หรือว่าให้หมู่ได้ถ่ายคลิปน้องเนาะ เพื่อมีการช่วยเหลือต่อไปก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เฮาก็ได้พาพี่ๆน้องๆเบิ่งบรรยากาศตอนค่ำๆนี่แหละ เอา สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีพี่น้อง ให้มีแต่อันความดีๆ หรือว่าขอให้สุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเนาะ ให้ร่ำให้รวยต่อไปโดยเถิด โอเคพี่น้อง